สวัสดีครับทริปนี้เราก็อยู่กันที่สวนสาธารณะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ที่นี่ก็จะเป็นจุดที่ออกกำลังกายและแหล่งท่องเที่ยวหลายจุด กิจกรรมสันทนาการต่างๆ พบปะพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนทุกคนทั่วไปนะครับ ที่อยู่ติดเขตเขาคอหงส์ จุดเช็คอินก็จะมีหลายจุดนะครับ เริ่มจากสระน้ำพุขนาดใหญ่ที่มีปลามากมาย มีกิจกรรมให้อาหารปลา และมีเรือปั่น ให้เราได้ปั่นออกกำลังขากัน กินลมชมวิว มองเห็นทิวทัศน์รอบด้านเลยนะครับ จุดต่อไปก็จะเป็นสวนดอกไม้ สวนประทานพร ที่มีดอกไม้หลากหลายชนิด ให้เราได้ถ่ายรูป เก็บภาพสวยๆ กันแบบเต็มที่กันเลยครับ และจุดด้านบนของเขาก็จะมีท้าวมหาพรหมช้างเอราวัณองค์ใหญ่ เทพไทยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราและชาวต่างชาติได้กราบไหว้ทำบุญขอพรกันครับ ถัดจากนี้ก็จะเป็นพระมงคลมหาราช พระองค์ใหญ่ที่สวยงามตั้งตระหง่านบนเขาคอหงส์พระคู่บ้านคู่เมืองของชาวหาดใหญ่ และก็จะมีกระเช้าลอยฟ้าให้บริการกับนักท่องเที่ยว และทุกคนให้ได้นั่งเสียวๆชมวิวสวยๆ แบบมองเห็นรอบทิศ 360 องศากันเลยทีเดียวครับทุกคน จุดต่อไปก็จะมีองค์เจ้าแม่กวนอิม เทพกวนอู จินซีฮ่องเต้ และพระสังกัจจาย พระอริยเมตไตร และองค์เทพต่างๆอีกมากมายครับ ต่อจากนั้นเราก็จะลงมาด้านล่างกัน ทางฝั่งของทิศตะวันตกเฉียงใต้กันครับ ก็จะมีน้ำตกจำลอง ป้ายแลนด์มาร์คสวนสาธารณะหาดใหญ่ที่สวยงาม พิพิธภัณฑ์และส่วนที่สำคัญนั่นก็คือ รูปปั้นเหมือนองค์เจ้าพ่อคอหงส์ที่ท่านคอยปกปักรักษา เขตเขาคอหงส์หาดใหญ่แห่งนี้ครับ ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวและทุกคนใกล้ๆต่างจังหวัด ถ้ามีโอกาสก็มาเยี่ยมชมกันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันโดยเสมอมา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไปติดตามรับชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยครับทุกคน ไปกัน เดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพเก็บวิวเก็บคลิปสวยๆ แบบใกล้ชิดกันเลยครับ นี่ครับ ที่นี่น้ำตก ใจกลางเมืองหาดใหญ่ครับ ร่มรื่นชื่นใจครับ นี่ครับ บรรยากาศน้ำตกในสวนสาธารณะหาดใหญ่จังหวัดสงขลาของเราครับ ครับนี่ทุกคน น้ำตกในหาดใหญ่ครับผม ใกล้เมืองหาดใหญ่ครับ ใจกลางเมืองหาดใหญ่เลยก็ว่าได้ครับ สะอาดสดใสสวยงามบรรยากาศดีครับดูนะครับ สวนสาธารณะหาดใหญ่ครับ ตรงบริเวณนู้นก็จะเป็นใจกลางเมืองหาดใหญ่ครับก็จะเป็นย่านโรงแรม เก่า รีการ์เด้นรีเจนซี่แล้วก็ตลาดพลาซ่ากิมหยงครับทุกคน ฝั่งทาง ที่ตะวันตกเฉียงใต้ครับแล้วก็ บริเวณใกล้ๆข้างหน้าก็จะเป็นหน้าสวนสาธารณะคอหงส์ของเราครับตรงเจดีย์นั้นก็จะเป็น วัดคลองเปลครับ ก็จะอยู่กับโรงเรียนคลองเปลกศนหาดใหญ่คลองเปลแล้วก็อนามัยหาดใหญ่ครับ อนามัยรพสตคอหงส์ แล้วก็ไปทาง ทิศเหนือก็จะเป็นมัสยิดกลางเมืองสงขลาครับ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็น ที่จะไปตัวจังหวัดสงขลาแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับทุกคนวิวเมือง หาดใหญ่ซิตี้ครับ สวยงามยามเช้าครับ ใหม่นะครับ แต่ก่อนบริเวณนี้ก็จะเป็น ลานหญ้าอย่างเหมือนอย่างนี้ครับ แต่ตอนเนี้ย ปูหินอ่อนครับสะอาดสะอ้านสวยงามกว่าเดิมครับ ทุกคนครับ ดอกไม้สวยมากเลยครับหอมจัง ทุกคนครับในท้ายคลิปนี้ก็จะบอกว่าถ้ามีโอกาสก็เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ ในเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆมาแชร์กันได้ครับ ก็ ขอให้ทุกคนพบแต่ความดีและมีความสุข มีตังเหลือเก็บเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปไม่ขาดมือกันทุกคนนะครับธรรมรักษาวาสนาดี แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
This time I thought I would never be fine.